แฟนคบกันมาประมาณสองปีอะค่ะเขาไม่เคยเป็นฝ่ายแบบเริ่มก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะเป็นปกติหรือเปล่าสำหรับผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีครับ คุณหนูครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ยินสามสิบสามค่ะ
คุณหนูอายุเท่าไรครับ คุณหนูมีอะไรอยากปรึกษาคุณหมอครับ
ค่ะ
เชิญได้เลยนะครับ
หนูกับแฟนคบกันมาประมาณสองปีอะค่ะแฟนอายุเท่ากันเขาเคยเป็นเกี่ยวกับแพนิคมาก่อนนะคะในอดีตแล้วตอนนี้เขาก็ทานยาพวกกลุ่ม เอส เอส อาร์ ไอ อยู่อะค่ะคุณหมอวันละประมาณครึ่งเม็ดเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตอนคบแรกๆอะค่ะก็เลยไม่รู้เรื่องของเซ็กว่ามันเขาเขาเป็นยังไงหรือเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วเดือนละครั้งหรือสามเดือนครั้งหรือสองเดือนครั้งอะไรเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกว่ายังไม่ได้นานมากแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปกติหรือเปล่าสำหรับผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาเขาไม่เคยเป็นฝ่ายแบบเริ่มก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะอืมประมาณ
อืม
อืม
นี้
ความรู้สึกของคุณหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
จำนวนครั้งมันน้อยไป
อืม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
คนอื่นเป็นปกติไหม หรือว่าคนอื่นมากน้อยขนาดไหนเหรอจ๊ะ ประมาณนั้นใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะแล้วก็เขาจะชอบเวลาคุยกันถึงเรื่องอดีตเรื่องแฟนเก่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเคยเล่าว่าเมื่อก่อนเขาก็แบบมีซื้อบ้างมีแบบ one night stand บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า
ครับ
เออเมื่อก่อนเขาเขามีเรื่องแบบนี้แต่เขาก็เคยพูดว่าแบบเขารู้สึกเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จำนวนครั้งครับคุณหมอ
ค่ะ
เราเคยคุยเรื่องนี้กันพอสมควรเหมือนกันนะว่า มัน
ใช่
กำหนดยากเหมือนกันนะว่า ใครมากใครน้อย
อืม
จริงๆผมมองว่าถ้าสมมติว่ากรณีที่เขาเอ่อเคยมีเรื่องของเหมือนโรคประจำตัวเนาะเขากิน
อืม
เอส เอส อาร์ ไอ อยู่อย่างเงี้ยเป็น selective serotonin reuptake inhibitor เป็นยาตัวหนึ่งเหมือนกันฮะที่เอ่อก็มีคนไข้บางคนก็
ค่ะ
complain เรื่องที่ว่าแบบหมายถึงว่าบอกว่ามีมีปัญหาเรื่องของความต้องการความอะไรเงี้ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะไรเงี้ยนะครับ
อืมครับ
แต่จริงๆเนี่ยผมก็มองว่าในเรื่องของตรงนี้มันเป็นเรื่องที่คุยยากนะมันเป็นเรื่องที่คุยยากครับก็คือถามว่าเออจะโทษยาอย่างเดียวไหมโทษเขาอย่างเดียวไหมเนี่ยมันบอกยากเลยแหละคือจำนวนครั้งที่มัน
อืม
mismatch กันที่มันไม่ตรงกันตรงเนี้ยคือผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องคุยต้องหาสาเหตุถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆเนี่ยจูงมือเลยทั้งคู่เลยมาปรึกษาคุณหมอเลยครับทีนี้
ค่ะ
อืม
คุณหมออาจจะต้องพูดคุยซักถามประวัติตรวจร่างกายหรือว่าอะไรเงี้ยเพิ่มหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อว่ามันมีปัญหาตรงไหนความต้องการของเขาเกิดจากอะไรสมมุติอย่างเงี้ยมีภาวะอ้วนมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องของฮอร์โมนเรื่องอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วทำให้มันความต้องการนี้มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนทางเพศฮอร์โมนเพศเขามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อาจจะต้องเจาะเลือดดูนะครับหรือว่าในเรื่องของ
อืม
อืม
ความคิดเรื่องของอะไรเงี้ยซึ่งคือคือผมบอกไม่ได้เลยตรงนี้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเขาอาจจะแบบสมมติเขาช่วยตัวเองอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบมีความสุขดีแล้วก็อาจจะไม่ได้มองว่าเรื่องเซ็กส์คือเรื่องสำคัญเพราะว่าหลายๆคู่ที่ผมเจอ บางครั้งถามว่ามีปัญหาเรื่องเซ็กส์อะไรไหมแบบมีความสุขดีไหมมีความสุขดีฮะแต่
อืม
เขามองว่าเซ็กส์ไม่ใช่เหตุการณ์ไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของชีวิตคู่เขามีความสุขจากการที่แบบได้
อืม
อืม
เจอกันเล่นเกม
อืม
ครับ
ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยจน
อืม
บางครั้งเซ็กส์เหมือนเหมือนมีความต้องการขึ้นมาก็มีบ้างเป็นครั้งคราวนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันฮะ
อืม
ผู้หญิงบางคนอาจจะต้องการเยอะน้อยผู้ชายบางคนอาจต้องการเยอะหรือน้อยยังไงเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยเอ่ออยากแนะนำเลยว่าอาจจะต้องจูงมือนะครับ
ครับ
แฟนไปเจอคุณหมอก็ได้ฮะให้เขาลองช่วยดูให้หน่อยนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
ผมอยากจะให้กำลังใจครับมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาแรกในโลกที่เราเพิ่งจะเจอเป็นคู่แรกนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการการคลิกอะเนาะการเข้ากันอะคือถ้าสมมุติว่าเขาสามารถเสนอ
อืม
demand กับ supply อะอุปสงค์
ครับ
อืม
อุปทานอะถ้าเท่ากันนะเราหาจุดที่เป็นจุดจุดสมดุลมันเจอครับก็คือจบเลยเรื่องนี้นะครับสมมุติผมยกตัวอย่างนี้นาย
อืม
เอ เนี่ยต้องการวันหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาอาจจะแบบวันเว้นวันอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาที่สามารถแบบเอ้ยสมมติปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยผู้หญิงบอกว่าต้องการวันละครั้งได้ไหมแต่ขอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาปรับเปลี่ยนกันได้คืนเข้าหากันได้จบเลย
อืม <coughs>
นะครับ
อืม
เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับแต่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 ถามว่าถ้าถึงถึงแก้ปัญหาไม่ได้ยังไงเนี่ยค่อยๆแก้ครับผมมองว่าสามสิบสามปีมีเวลาอยู่ครับยังแก้ได้ครับ
อืม
ครับ คืออย่างหนึ่งคุณหนูต้องบอกว่าเราเปรียบเทียบกับคู่อื่นไม่ได้นะแต่ละ
เพราะ
ไม่ได้ใช่
คู่มันไม่เหมือนกันนะ
เด็ดขาด
ก็คือว่าคราวนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าถ้าเขาเสนอมาให้เราแค่นี้เราเพียงพอหรือเปล่านะครับเขาตักข้าวให้เราสองทัพพีอ่ะเราบอกไม่พอฉันขอสามได้ไหม
อืม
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 อะไรเงี้ยฉันกินไม่อิ่มอ่ะเนาะอันนี้คือ
อืม
คือเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเอาคือพูดกันตรงๆเนี้ยคือฉันขอสามทัพพีได้ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาสามารถที่จะให้เราเพิ่มได้โอเคจบ happy ending นะครับแต่ถ้ามันไม่พอเราก็จะต้องเอ่อมีวิธีที่จะเรียนรู้ที่จะทำยังไงให้เราแบบมีความสุขนะครับก็
อืม ครับ
อืม
อาจจะต้องคุยกันอาจจะต้องหาวิธีนะครับ
อืม
นี่คือเหตุผลของรายการนี้นะคุณหนู
อืม
เราไม่ได้ทำมาเพื่อว่าจะมาบอกความรู้อย่างเดียวนะ สิ่งหนึ่งที่พวกเราต้องการคือว่าเราต้องการให้กล้าคุยกัน
อืม
เนี่ยแหละปัญหาของหนู <chuckles> เพราะว่า
นั่นแหละครับผมก็จะมองว่าเ
<chuckles>
ปัญหาของหนูเลยเพราะว่า
รื่องเหล่าเนี้ยไม่ควรคุยกันพวกเราทุกคนรู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว
อืม
เรื่องแบบเนี้ยคุยกันได้ พ่อคุยกับลูกได้
จริง
อืม
ลูกคุยกับแม่ได้แม่คุย
ครับ
คือได้หมดเลย มันต้องเกิดขึ้นได้แล้ว
อืม
เพราะว่า
อืม
มัน
ไม่งั้นก็จะเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้จะคุยกับใคร จะคุยกับใครก็เขิน
มันไม่ใช่เรื่องที่คุยง่ายไง
ใช่ ๆ
ใช่ แล้วก็คือหนูอะเป็นคนแบบลุคเรียบร้อยมากค่ะ
อืม
ครับ
คือถ้าคนนอกมองก็คือแบบเรียบร้อยมากแล้วก็เขาก็จะชอบพูดแบบเธอเป็นผู้หญิงนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม ๆ
ไม่ค่อยกล้าที่จะพูดกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แซวเขิน
อืมแบบตรงๆว่าแบบเออ
ๆแหละแต่จริง ๆผมว่าพูดได้
พูดได้
อืม
อืมพูดได้พูดได้
จริงๆผม ผมผมว่านะอาจจะด้วยบุคลิกเขาด้วยฮะมีจริงๆนะเพื่อนผมก็มีคนที่เขารู้สึกว่าเรื่องถามว่าถามว่าเขามีความต้องการทางเพศไหมมีถามว่าเขา
ค่ะ
อืม
มีเซ็กกับแฟนไหมมีแต่บทจะคุยกันอ่ะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาคุยอ่ะเป็นเรื่องเขินอายเป็นเรื่องที่แบบทำไมเธอพูดกับเราแบบนี้เธอทำไมอะไรเงี้ยคือผมมองว่าเอาจริงๆนะถึงแม้ลุกเรียบร้อยเนี่ยแต่คือจริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราคุยกันกับแฟนน่ะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเวลาคุยกับแฟนเนี่ยต่อให้เขาลุกเรียบร้อยนะแต่เชื่อไหมครับบนเตียงไม่ได้มีคำพูดดีๆหลุดออกมานะครับ
อืม ค่ะ
<laughs>
<laughs> คือพอจะเข้าใจไหมฮะ
ทำไมพี่อาร์ตขำนะคะ
ตามหาอยู่ครับ <laughs>
ไอ้ตรงนี้แหละครับที่เราเรียกว่ากาลเทศะคือเราทำถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะจริงไหมฮะ
อืม
อืม
คือบางครั้งเนี่ย
อืม
เรื่องบางเรื่องเอาคำบางคำผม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 ยกตัวอย่างนี้ฮะที่บอกว่าถ้าผมพูดคำบางคำออกมาเนี่ยที่มันหมายถึงอวัยวะเพศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือหมายถึงกิจกรรมเนี่ยผมพูดตรงนี้ไม่เหมาะจริงไหมฮะ
อืมครับ อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าผมอยู่ในห้องอย่างเงี้ยสองต่อสองแล้วเราคุยกันเรื่องนี้เราจะคุยกันเป็นสิบรอบก็ได้
ใช่
ก็จริง
มัน
ค่ะ
ผมมองว่าตรงนี้นะคุณหนูครับคุยกับเขาหาโอกาสหาจังหวะดีๆใช้คำพูดเหมาะสมถ้า
ค่ะ
เขากินไม่ได้มันมันอย่าไปเคลือบช็อกโกแลตให้เขานะครับคือคือมันมีวิธีฮะ
อา
อืม
ต้องมีวิธีผมบอกไม่ได้หรอกครับว่าเป็นยังไงนะ
ลูกล่อลูกชนต้องมีอืม
ใช่ลูกล่อลูกชนครับพี่โบถูกต้องครับนะ
อืม
อืม
โอเคค่ะ
ครับประมาณนั้นครับ
นะเออขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคุณหนู
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
E F M Gentleman Man Man คุยกันครับ